มาแก ผัดพริกขิงหมูกรอบ ราดข้าวหนึ่งกล่อง เออ เลิศ ได้เลย ผัดพริกขิงนี่นะ คือเมนูที่มันง่ายมากนะแก แต่ว่าฉันก็สมัยก่อนเนาะ แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในวังเนาะ แล้วก็ฉันก็ซึมซับอะไรมาบ้างเนาะ เออ เปิดเตาแก๊สก่อนนะ คุณพ่อคุณแม่สอนไว้เนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไปลูก เออ แล้วทำการคั่วหมูกรอบก่อนเนาะ ให้เขากรอบก่อนเนาะ ให้น้ำมันร้อนๆ นิดนึง สมัยนั้นนะฉันก็จำได้ว่าแบบแม่นมฉันเนี่ยก็สอนฉันเนาะ อะไรหลายๆ อย่างเนาะ เอาหมูกรอบลงไปคั่วก่อนเนาะแก คั่วหมูกรอบให้กรอบเนาะ คั่วหมูกรอบให้กรอบ จะได้มีแบบ texture อะไรมากๆ ขึ้นเนาะ พอกรอบได้ที่แล้วนะแก เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้เนาะ เออ สะเด็ดน้ำมันรอไว้เลิศๆ แล้วก็กระทะตักน้ำมันออกนะแก แล้วก็ใส่พริกกับขิงไปเนาะ ใส่พริกกับขิงไป ผัดให้หอมๆ เออ พริกกับขิงผัดให้หอมๆ เลย ผัดให้เขาหอมๆ หน่อยนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสมอตอลงไป ใส่ซอสมอตอลงไปนิดนึงเนาะ แล้วก็คือผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากัน ให้แบบเหนียวๆ นิดนึงเนาะ ให้เหนียวๆ นิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูกรอบลงไปเลยแก เออ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ปิดไฟเลยแก เสิร์ฟ น่ากินมาก มาแกเสิร์ฟเนาะ หมูกรอบผัดพริกขิง เออ เลิศนะแก เลิศอยู่นะ ว่าไม่ได้นะ สมัยฉันอยู่แบบว่า ฉันอยู่แบบกับแม่นมอะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ฉันที่อยู่ในวังเขาก็สอนฉัน ให้ฉันทำผัดพริกขิงเนาะ แต่ก็จำได้มันนึกออกไงแก ว่าแบบผัดพริกขิงเป็นยังไงเนาะ เออ เห็นไหมเลิศ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่บันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร ก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ วันนี้ไปแล้วทุกคน แล้วเจอกันแก แล้วเจอกันแก